พันธะมาร บทที่ เก้า ณดลประชุมเสร็จก็ตั้งใจตรงไปหาปวันรัตน์ที่บ้าน ทว่าระหว่างทางขณะแวะทำธุระอีกนิดหน่อย เขาได้พบกับผู้หญิงในอดีตที่เคยคบหากันระยะหนึ่ง จึงนั่งคุยกับอีกฝ่ายอยู่ภายในร้านเครื่องดื่ม ทว่าช่างเป็นเรื่องบังเอิญอย่างถึงที่สุด เมื่อคู่หมั้นของเขาก็กำลังเดินเข้าร้านเดียวกัน หญิงสาวไม่ทันเห็นชายหนุ่มที่นั่งอยู่ด้านข้างชิดผนังกระจก เพราะหญิงสาวมุ่งตรงเข้าไปสั่งกาแฟทันที ณดลจึงเอ่ยขอตัวกับคนในอดีต ฝ่ายนั้นมองตามอย่างเสียดาย เพราะตั้งใจจะชวนเขาไปต่อที่อื่น แต่เมื่อร่างสูงไปหยุดอยู่ข้างๆผู้หญิงสาวที่ตนไม่คุ้นหน้า จึงมองตามด้วยความสนใจใคร่รู้ ผมจ่ายเองครับ พนอขวัญหันขวับ แล้วต้องเบิกตากว้างเมื่อพบกับณดลอย่างไม่คาดคิด คุณดล ท่าทางแปลกใจของหญิงสาวทำให้ชายหนุ่มยิ้มขัน เขารับเงินทอนจากพนักงาน แล้วพาหญิงสาวไปนั่งอีกด้านหนึ่ง โดยไม่ได้สนใจว่ากำลังตกเป็นเป้าสายตาของอดีตคู่ควงสาว คุณมาได้ไงคะเนี่ย พนอขวัญเอ่ยถามอย่างแปลกใจปนดีใจ ผมมาประชุมน่ะ กำลังจะไปหาคุณที่บ้านอยู่พอดี แต่มาเจอที่นี่ก็ดีใจ ว่าแต่คุณขับรถมาเองหรือเปล่า หญิงสาวผ่อนลมหายใจบางเบา แค่ได้เห็นหน้าเขา อะไรอะไรก็ดูจะคลี่คลายลง เปล่าค่ะ ฉันนั่งแท็กซี่มา งั้นดีเลย กลับไปพร้อมกับผมแล้วกัน เขายิ้มให้หญิงสาว แล้วมองดวงหน้าเรียวหวาน หยุดอยู่ที่ริมฝีปากอิ่มชุ่มฉ่ำ ด้วยความรู้สึกโหยหาความคุ้นเคย สายตาของเขาชัดเจน เสียจนคนถูกมองหัวใจเต้นไม่เป็นสาม จึงเสมองไปทางอื่น แต่ต้องนิ่งงัน เมื่อสบตากับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มองมายังหล่อนด้วยแววตาชวนสงสัย แต่เมื่อถูกมองต่อไปตรงๆ ฝ่ายนั้นกลับเมินหน้าหนี หญิงสาวหันมามองเขา แล้วหรี่ตาลงเล็กน้อยก่อนจะถาม คุณมากับใครหรือเปล่าคะ ณดลอมยิ้มนิดๆ เมื่อถูกถามเช่นนั้น ทำไมถามแบบนั้น หญิงสาวยิ้มตอบอย่างรู้ทัน มีผู้หญิงคนหนึ่งมองมาทางคุณกับฉัน ท่าทางไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ พูดจบก็บุยปากไปทางอดีตคนคุ้นเคยของณดล ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆในลำคอ คนเคยรู้จักกัน บังเอิญเจอกันที่นี่ เธอชวนผมมานั่งดื่มนิดหน่อย รำลึกความหลังหรอคะ คนถูกถามเลิกคิ้วสูง ลำคอตั้งตรง แต่เอียงศีรษะนิดๆ ทว่าแววตาที่มองหญิงสาวล้อเลียน เสียจนคนถูกมองรู้สึกผ่าวร้อนแถวนวลแก้ม ไหนคุณว่าไม่สนใจอดีต ก็ไม่สน แต่ตอนนี้ไม่ใช่อดีตนี่คะ เมื่อก่อนอดีต ตอนนี้ปัจจุบัน คุณมากับเธอตอนนี้ ฉันถามถึงตอนนี้ ไม่ได้ถามถึงอดีตสักหน่อย คำตอบของหญิงสาวทำให้ชายหนุ่มถึงกับหัวเราะออกมาอย่างพอใจ หล่อนฉลาดเหมือนเคย หญิงสาวปลายตาค้อนคนที่ยกมือข้างหนึ่งขึ้นวางบนโต๊ะ อีกข้างเท้าคางมองหล่อนนิ่ง คุณเป็นผู้หญิงที่น่าสนใจมาก รู้ไหม หญิงสาวเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย ก่อนจะทำตามอย่างเขาไม่ผิดเพี้ยน นั่นคือยกมือข้างหนึ่งขึ้นเท้าคาง อีกข้างวางบนโต๊ะ คุณเองก็เหมือนกัน เรียวปากได้รูปที่คลี่ยิ้มน้อยๆของณดล ทำให้หญิงสาวร้อนวาบไปทั้งร่าง ยิ่งสายตาที่มองมาอย่างโลมเลีย ก็ยิ่งทำให้เลือดในกายเดือดพล่าน นี่หล่อนเป็นอะไรไป อยู่กับเขาที่ไร หัวจิตหัวใจไม่เคยสงบนิ่ง มีแต่จะเร่าร้อนตามเขาไปด้วย คืนนี้ผมพักแถวๆบ้านคุณ บอกทำไมคะ หญิงสาวเอ่ยถามเสียงแผ่ว พลางหลุบสายตามองมือที่เลื่อนมายังมือหล่อน พร้อมกับวางทับลงบนหลังมือเนียนนุ่ม ก่อนจะไล้เบาๆ กระตุกหัวใจของใครบางคนเล่น เผื่อคุณสนใจอยากไปเที่ยว ก่อนผมพาไปส่งที่บ้าน หญิงสาวผ่อนลมหายใจ เมื่อได้ยินคำตอบของเขา ณดลนับเป็นผู้ชายที่ชัดเจนที่สุดตั้งแต่หล่อนรู้จักเพศตรงข้าม คำพูดคำจาบอกให้รู้ว่ากำลังอ่อย สายตาและรอยยิ้มเชิญชวนเปิดเผย ส่วนตัวหล่อนเองก็กำลังถูกเสน่ห์ของเขาดึงดูดเข้าสู่จักรวาลณดล เสียงถอนหายใจของหญิงสาวทำให้ริมฝีปากของคนเอ่ยชวนขยับยิ้ม อย่าคิดเยอะ ผมแค่อยากคุยกับคุณตามลำพัง ไม่ได้คิดจะทำอะไรที่คุณยังไม่พร้อม แค่อยากหาเวลาทำความรู้จักกับคุณให้มากกว่านี้เท่านั้น ที่ห้องคุณน่ะหรอ ไม่คิดว่ามันเสี่ยงเกินไปสำหรับผู้หญิงหรือไงคะ ณดลยิ้มกริ่ม เขาอยากรู้ว่าหล่อนจะเอาตัวรอดอย่างไรกับสถานการณ์เช่นนี้ ผมจะไม่บังคับให้คุณทำอะไรที่ไม่ยินยอม หญิงสาวส่ายหน้าทว่ามีรอยยิ้มแต้มเรียวปากสีชมพู ผู้ชายอย่างคุณมีวิธีทำให้ผู้หญิงยินยอมโดยไม่จำเป็นต้องบังคับเลยสักนิด แล้วฉันก็รู้ทันคุณด้วย คุณณดล เพราะฉะนั้นฉันขอกลับบ้านเลยดีกว่า มิแน่จริงนี่นา เขาแซงเย้าทว่าหญิงสาวกลับไหวไหล่ไม่โกรธเขาสักนิด เพราะการได้คุยกับณดลทำให้หล่อนสบายใจ แม้จะค่อนข้างล่อแหลมและเข้าเนื้อเล็กๆน้อยๆก็ตาม ยอมรับตามนั้นค่ะ ปลอดภัยไว้ก่อน พูดจบ พนักงานสาวก็เรียกชื่อปวันรัตน์ หญิงสาวกำลังจะลุกขึ้น ทว่าณดลกดมือหล่อนเอาไว้ แล้วเป็นฝ่ายเดินตรงไปรับเครื่องดื่มแทน หญิงสาวมองร่างสูงด้วยสายตาอ่อนแสงลง ไม่ว่าเขาจะเปิดเผยว่ามีความปรารถนาในตัวหล่อนมากแค่ไหน แต่สุดท้ายเขาก็ยังคงเป็นสุภาพบุรุษเสมอ เขาฉลาดที่ทำให้หล่อนไว้วางใจได้มากขนาดนี้ แต่หล่อนเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองด้วยเช่นกัน เพราะรู้สึกได้ว่าผู้ชายคนนี้แม้อันตราย แต่มีความจริงใจไม่น้อยเลยทีเดียว ผมเคยรู้มาว่าคุณค่อนข้างขี้อาย แต่ทำไมที่พบเจอตอนนี้ไม่เป็นอย่างนั้นเลย คุณเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามกับที่ผมเคยรู้จักมาเกือบทั้งหมด ณดลกล่าวขึ้นกลางทาง เขาหันมามองหล่อนราวจะค้นคว้าอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะหันไปยังทางเบื้องหน้า พนอขวัญอมยิ้มให้กับคำถามนั้น มันก็แหงอยู่แล้ว จะให้หล่อนเป็นแบบที่เขาเคยรู้มาตลอดเวลาได้ยังไง ในเมื่อหล่อนคือพนอขวัญไม่ใช่ปวันรัตน์ กับคนอื่น หล่อนจำต้องทำตัวอ่อนหวานและขี้อาย แต่กับเขา หล่อนไม่อยากทำอย่างนั้นเลยสักนิด ก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่หล่อนอยากเป็นตัวของตัวเอง อยากให้เขารู้จักและเห็นในแบบที่หล่อนเป็นมาเนิ่นนาน เชื่อเถอะว่าที่คุณเจอตอนนี้คือฉันที่เป็นฉันจริงๆ คำตอบของหญิงสาวข้างกายทำให้คนฟังนึกแปลกใจ วูบหนึ่งเขาคิดถึงฝาแฝดของคู่มั่น ผมรู้มาว่าคุณมีฝาแฝด หัวใจของหญิงสาวเต้นผิดจังหวะไปเล็กน้อย ก่อนจะยิ้มกลบเกลื่อน ใช่ค่ะ เจกับฉันแยกกันตั้งแต่ยังเล็กๆ เจไปอยู่กับพ่อ ส่วนฉันอยู่กับแม่ ณดลพยักหน้าเบาๆ เขาพอจะรู้เรื่องนี้มาจากมารดาเช่นกัน ถ้าพี่ของคุณมางานแต่งของเรา ผมจะแยกคุณสองคนออกไหมนะ คำถามของเขาทำให้หญิงสาวได้แต่คิด นั่นสิ จะแยกออกไหมนะ เริ่มกังวลขึ้นมาเล็กน้อย เพราะหากอยู่รวมกัน อย่างน้อยๆ พ่อและแม่ของหล่อนจะต้องแยกลูกทั้งสองคนออกอย่างแน่นอน ปัญหาอาจเกิดจากตรงนี้ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ หญิงสาวตอบเสียงแผ่ว จากนั้นคนทั้งสองก็เงียบไปตลอดทาง มีเพียงเสียงเพลงที่คลอเบาๆไปจนถึงบ้านของหญิงสาวเท่านั้น การมาเยือนครั้งนี้ทำให้ณดลได้พบกับนายสุนทรเป็นครั้งที่สอง เพราะคุณอารีเชิญชายหนุ่มรับประทานอาหารค่ำด้วยกัน เขามองพ่อเลี้ยงของหญิงสาวด้วยสายตาครุ่นคิด เพราะหากมองไม่ผิด เขาเห็นแววตาเย็นชาที่คู่หมั้นใช้มองพ่อเลี้ยง ส่วนแววตาของอีกฝ่ายที่ใช้มองลูกเลี้ยงนั้น เป็นสิ่งที่เขาไม่คิดว่าจะได้เห็น ชายหนุ่มคิดถึงเรื่องที่เพื่อนเคยคุยให้ฟัง ถึงเรื่องของนายสุนทรขึ้นมาทันที ไอ้หมอนี่มันเจ้าชู้จะตาย ไม่รู้ว่าแม่ของคุณจ๊อบจะรู้หรือเปล่า ลับหลังมันควงผู้หญิงไม่ซ้ำหน้า โดยเฉพาะสายตาที่มองตามปวันรัตน์ทำให้เขาเริ่มไม่ไว้วางใจผู้ชายคนนี้ นายสุนทรเสียอาการเล็กน้อย เมื่อหันมาเจอกับสายตาคมปลาบของว่าที่ลูกเขย ดื่มน้ำใบเตยก่อนนะจ๊ะ คุณอารีทำลายความอึดอัดนั้นลง เช่นเดียวกับพนอขวัญที่เดินตามมารดาออกมาพร้อมของว่าง หญิงสาวนั่งลงข้างๆชายหนุ่มและยิ้มให้เขา เป็นรอยยิ้มอ่อนหวานกว่าทุกครั้ง ทำให้ณดลค่อนข้างแปลกใจ แต่เมื่อหันไปทางนายสุนทร เขาก็ได้พบกับความไม่พอใจวูบหนึ่ง ก่อนฝ่ายนั้นจะกลบเกลื่อนจนเลือนหายไปในพริบตา คุณดลจะอยู่สักกี่วันคะ ณดลวางแก้วน้ำบนโต๊ะ แล้วหันไปตอบคำถามว่าที่แม่ยาย คืนเดียวครับ ผมต้องกลับไปช่วยงานคุณแม่ต่อ แล้วก็ว่าจะขอยืมตัวคุณจ๊อบไปด้วยกันเสียเลย คุณน้าว่างไหมครับ ถ้าว่าง ผมอยากให้ไปเที่ยวด้วยกันที่บ้าน คุณแม่บ่นคิดถึงคุณน้าอยู่นะครับ คุณอารียิ้มกว้าง เหลือบตามองลูกสาว แล้วหันไปยิ้มให้สามี แต่ดวงตาแข็งกร้าวที่อีกฝ่ายแสดงออกมาแม้เพียงวูบเดียว กลับทำให้คนเป็นภรรยารับรู้ได้ คุณอารีปรับสีหน้าเป็นปกติ แล้วยิ้มให้คนทั้งสองอีกครั้ง ไปกันเถอะจ้ะ น้าคงยังไปตอนนี้ไม่ได้ พนอขวัญสบตามารดา ก่อนจะเอ่ยถามออกมาทันที ทำไมล่ะคะ แม่ไม่ได้ทำอะไรไม่ใช่หรอคะ ทำไมไม่ไปกับพวกเรา คุณอารียิ้มให้ลูกสาวก่อนตอบ แม่มีเรื่องต้องจัดการนิดหน่อยจ้ะ ฝากความคิดถึงถึงคุณแม่ด้วยนะคะคุณดล บอกท่านว่าโอกาสหน้านะจะไปหาถึงที่บ้านเลย ครับ ผมจะบอกกับท่านให้ จากนั้นทั้งสามก็ชวนคุยเรื่องสัพเพเหระ ส่วนนายสุนทรแค่นั่งฟังไปแกนๆ เวลานี้ในใจของเขาร้อนรุ่ม เพราะรู้สึกว่ากำลังสูญเสียบางอย่าง เขาไม่ต้องการให้เรื่องเป็นแบบนี้ หนุ่มใหญ่พยายามสบตาลูกเลี้ยงสาว ทว่าอีกฝ่ายกลับไม่สบตาเขาอีกเลย หล่อนนั่งชิดคู่มั่นรูปหล่อ ท่าทางสนิทสนมไว้วางใจ ทำให้คนที่เฝ้ามองเกิดความหึงหวง จนแทบทนไม่ไหว เออ ผมขอตัวสักพักนะครับคุณดล ณดลหันไปมองว่าที่พ่อตา แล้วโน้มศีรษะยิ้มยิ้ม สายตาที่มองอีกฝ่ายนั้น เราจะบอกว่า จะไปไหนก็ไปเถอะ ทำให้หนุ่มใหญ่ถึงกับมุมปากกระตุก ส่วนพนอขวัญเพียงนั่งนิ่ง ริมฝีปากแต้มยิ้มเย็นชา นายสุนทรจึงเดินออกไปจากวงสนทนาอย่างรวดเร็ว เขาเข้าไปในห้องทำงาน แล้วปิดล็อกแน่นหนา เดินกลับไปกลับมาด้วยอาการเหมือนคนที่อกกำลังจะระเบิด โถ่เว้ย หนุ่มใหญ่สบถออกมาไม่ดังนัก อยากทำลายข้าวของ แต่ติดตรงอาจเป็นที่สงสัยของคนในบ้าน จึงได้แต่เข็นเขี้ยวเขียวฟันเช่นนั้นณดลได้ยินคู่มั่นถอนหายใจแผ่วเบา หลังจากนายสุนทรแยกตัวออกไป คุณอารีเองก็ดูเหมือนจะมีบางอย่างที่ไม่ปกติเช่นเดียวกัน เขาลอบสังเกตคนในบ้านนี้อยู่เงียบๆ โดยเฉพาะคู่มั่นของตนเอง หล่อนมีบางอย่างปิดบังเขาเอาไว้ และเขาไม่ชอบให้ใครมาหลอกหรือปิดบังอำพราง ไม่คิดจะเป็นตัวตลกในสายตาของใครทั้งนั้นด้วย เมื่ออาหารค่ำผ่านไป ชายหนุ่มจึงขอตัวกลับ โดยมีหญิงสาวเดินไปส่งเขาที่รถยนต์ ขอบคุณที่มาส่งนะคะ ณดลยิ้มให้คู่มั่น แล้วมองตาหล่อนนิ่งนาน เสียจนคนถูกมองเริ่มอึดอัด คุณมีอะไรอยากจะถามฉันหรือเปล่าคะ คนถูกถามนิ่งเงียบ แต่ครู่ต่อมาก็พยักหน้า มี คนตัวบางนิ่งอึ้ง ลืมหายใจไปชั่วขณะ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ เอาไว้คุยกันหลังจากที่ไปถึงบ้านผมดีกว่า คุณเข้าบ้านเถอะ ขอบคุณสำหรับอาหารมื้ออร่อย เขายิ้มให้หญิงสาวอีกครั้ง ทำให้คนที่เผลอเกรงตัว ผ่อนลมหายใจออกมาบางเบา แม่เป็นคนทำค่ะ ส่วนฉันเป็นแค่ลูกมือ ขับรถดีๆนะคะ คนที่เข้านั่งประจำที่คนขับยิ้มตอบ พรุ่งนี้เจอกัน พนอขวัญอดไม่ได้ที่จะส่งยิ้มให้เขาอีกครั้ง วันนี้หล่อนยิ้มมากเป็นประวัติการเลยก็ว่าได้ ค่ะ ถ้าคุณมารับก็ได้เจอกัน ณดลหัวเราะเบาๆกับคำพูดของหล่อน มาแน่ รอแล้วกัน เมื่อพนอขวัญเดินเข้าบ้านณดลจึงขับรถออกไป แต่ก่อนจะลับสายตา หญิงสาวไม่อาจต้านทานความรู้สึกของตนเอง จึงหันกลับไปมองเขาอีกครั้ง แต่ได้เห็นเพียงท้ายรถ ทว่าเพียงแค่นั้นก็สุขใจ เป็นไปได้ถึงเพียงนั้น พนอขวัญหัวเราะเบาๆ ทำไมหล่อนถึงใจง่ายนักล่ะ ทำไมถึงลืมรักเจ็ดปีที่ได้ล่มสลายลงอย่างรวดเร็วจนน่าแปลกใจ อะไรจะ move on ไวปานนั้น